นะคะเป็นอย่างไรบ้างอ่าที่สุรินทร์นี้ก็มีฝนตกมาหลายวันแล้วนะคะ ตกทั้งวันเลย บางที่ก็หนักบางที่ก็เบาบางอย่างบ้านทรายก็ตกเรื่อยๆ แต่ก็ไม่หนักมากเกินไปนะคะ ตกทุกวันสำหรับวันนี้ก็มีงานสวยๆเป็นงาน ชิ้นแรกก็เป็นงาน ห้า ดาวนะคะ เป็นงาน หกตะกอนะคะ เป็นงานที่มีอ่าเส้นไหมคัดพิเศษ
ความพิเศษของงาน ห้า ดาวก็จะมีการสไลด์สีได้สวยงามมากๆ และก็จะมีเชิงที่มีความงดงาม การทอนั้นก็จะไม่เหมือนหกตะกอทั่วไปนะคะ เป็นงานที่คัดพิเศษอ่าส่วนใหญ่แล้วก็จะขายในราคา สี่พัน ขึ้นไปนะคะ ทุกคนก็เคยได้งาน ห้า ดาวสมัยก่อนนั้นก็ยอมรับขายดีมากๆในราคา สี่พันห้าร้อย แต่ช่วงนี้ก็ถือว่าราคาพิเศษมาก น่าซื้อน่าจับจองมากๆเลยนะคะ เป็นงานที่สไลด์สีได้งดงามมากๆ ใช้เส้นไหมที่มีความอ่าเสมอเรียกว่าเป็นไหมที่คัดเกรดมา เวลาย้อมก็จะเกิดความงดงามสไลด์สีได้สวยแบบนี้นะคะ
เนื้องานก็จะมีความนิ่มพริ้วเงาสวยมากๆ และเชิงนั้นก็จะมีลวดลายที่งดงามหลากหลายสีบนท้องผ้านะคะ โดดเด่นมากๆ เป็นงานที่คัดเกรดแล้วก็สวยจริงๆ มาดูในชิ้นที่อ่าห้านะคะ เป็นงานสีธรรมชาติ ชิ้นนี้ก็จะเป็นงานหกตะกอทอยกดอกนะคะ เป็นการย้อมสีธรรมชาติ การย้อมสีธรรมชาติก็ถือว่าเป็นงานที่ยากมากอีกรูปแบบหนึ่ง เพราะว่าการใช้สีนั้นจะต้องมีความสามารถในการย้อมออกมาให้ได้ดั่งใจเราต้องการด้วย สีจะต้องมีความคมชัดเงาสวย เพราะว่าสีธรรมชาตินั้นใช้ระยะเวลาในการย้อมและก็ต้องมีความชำนาญด้วย แต่ถ้าเราสวมใส่เนื้องานนั้นก็จะมีความเงานิ่มพริ้วสวยและสีไม่ตกด้วยนะคะ สวยมากๆ มีความคมชัดจริงๆ วันนี้ก็จะมีสีธรรมชาติทั้งหมด สาม ชิ้นงานนะคะ วันนี้คัดมาเฉพาะงานที่มีความงดงาม ทรายชอบงานที่อามองแล้วสะดุดตาสะดุดใจนะคะ วันนี้คัดมาได้ เก้า ชิ้นงาน ก็มาดูในรายละเอียด ชิ้นที่แปดนะคะ เป็นงานหกตะกอทอยกดอกนะคะ เรียกว่าลายโคมสี่ เป็นลายที่มีความงดงามมากๆ เป็นลายมงคลด้วย มีเชิงบนล่างคู่และท้องผ้านั้นก็จะเป็นรูปลายโคมสีนะคะ ชัดเข้ามารับชม